สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ ใจลีชวนมากินฮอตพอตที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะ ก็มีสมาชิกกันเองไม่ได้มีใครเยอะนะคะ ก็มีใจหลี มีบิ๋ม มีมิเตอร์ แล้วก็สามีใจหลีนะคะ มีซาลาเปาผัก That is called
Yeah, should we give him the plate?
What that is called อันนี้เป็นปาท่องโก๋นะคะ What is this? Tofu?
Tofu made of black bean.
เต้าหู้ทำจากถั่วดำนะคะ Dumpling. What is that?
Dumpling.
เหมือนเกี๊ยว
Wonton.
ก็เต้าหู้เบานะคะ Wonton ตอนนี้งั้นก็ขอไปหม่ำๆนะคะ แล้วหลังจากนี้มิเตอร์จะกลับบ้านนะคะ แล้วก็เราจะไปดูหนัง Les Miserables กัน บ๊ายบาย
It's a fish bowl, but there is some stuff inside.
โอ้เดือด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  อันมีเผ็ดกับไม่เผ็ดสองอันนะคะ โอ้
พอบินเมืองกรุงที่ว่างเพื่อหาความเส
ด้วยเจ้าไม่รู้ ว่ามันเป็นเช่นไร ความรักไม่มีน้ำใจให้กัน